และสำหรับบางคนนะคะที่เป็นไมเกรนทำไมถึงแบบไม่หายสักทีอะคะ
กินยาไม่หายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องมาเริ่มตั้งแต่แรกเลยไงที่บอกว่าบางคนเราสงพอเราปวดหัวข้างเดียวเราก็นึกว่าเป็นไมเกรนไงเรายังไม่ได้ไปตรวจ กับแพทย์ใช่ไหมยังไม่ได้ตรวจร่างกายบางทีพอเราบอกว่าปวดหัวข้างเดียวไปร้านขายยาก็ได้ยาไมเกรนมากินเลยอันที่หนึ่งก็คืออาจจะไม่ใช่โรคไมเกรนตั้งแต่แรกไงใช่ไหมอันที่สองถ้าเป็นไมเกรนจริงแล้วไม่หายก็คืออะไรก็อย่างที่บอกว่ายาเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ระดับเบาๆอย่างเช่นพาราหรือว่ายาแก้ปวดทั่วไปอย่างเช่นบูเฟนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะถ้าพวกนี้ไม่หายเราก็ต้อง
ค่ะ
step เพิ่มยาที่มันแรงขึ้นหรือไม่ก็ต้อง เปลี่ยนเป็นยาในกลุ่มที่เป็นยาไมเกรนโดยเฉพาะไงใช่ไหมถ้าเป็น ถ้ากินอ่าพาราบูเฟนไม่หายก็อาจจะต้องลองกินยาที่เป็นยาไมเกรนเลยถ้าเป็นยาในกลุ่ม ergot ก็อย่างเช่นโทฟาโกคาเฟอร์กอตใช่ไหมถ้าเป็นยาในกลุ่ม triptan ก็จะเป็นพวกสมมุติว่าที่ใช้บ่อยๆก็คือเรียวแพคอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราตอบสนองกับยาไมเกรนอย่างเงี้ยก็ ก็ช่วยเหมือนกับช่วยยืนยันว่าน่าจะเป็นไมเกรนนั่นแหละเพราะว่าถ้ายาไมเกรนเนี่ยสมมุติเราเป็นโรคอื่นเนี่ย เป็นที่บอกว่าปวดหัวจากโรคอื่นแล้วมากินยาไมเกรนไม่หายเนี่ยก็อาจจะไม่หายเพราะว่ามันไม่ใช่ไมเกรนไง
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นไมเกรนก็ต้องยาที่มันตรง กับเราด้วยอย่างคนไข้คนหนึ่งเนี่ยของเราอาจจะเหมาะกับยาหนึ่งบางคนอาจจะเหมาะกับอีกยาหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่าบางคนเป็นไมเกรนนี่แหละแต่ว่ายาอาจจะกินยาไม่หายก็ต้องเพิ่ม เหมือนที่บอกว่าพอมันเป็นเรื้อรังอ่ะมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นยาป้องกันใช่ไหมถ้ากินยาป้องกันมีอีกบางคนกินทั้งสามชนิดแล้วยังไม่หายก็ต้องไปฉีดโบท็อกซ์ก็มีบางคน
ค่ะ
ที่เป็นหนักๆก็ต้องกินด้วยฉีดโบท็อกซ์ด้วยก็ยังมีเลยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเหมือนกับ แต่ละคนไข้เนี่ยตอบสนองกับการรักษาแบบไหนด้วยใช่ไหมแต่ว่าอีกอันนึงก็คืออีกปัญหาหนึ่งก็คือไอ้ตัวตัวยาแก้ปวดเนี่ยมันจะมีบางตัวที่แบบว่า
ค่ะ
ตอนแรกเป็นไมเกรนใช่ไหมแล้วพอเรากินยาแก้ปวดเนี่ยทำให้ติดติดยาพอติดยาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าปวดหัวจากการติดยาแล้วทีนี้ตอนตอนหลังมันก็จะกลายเป็นเรื้อรังโดยที่เราจะไม่รู้แล้ววันนี้อาจจะปวดจากไมเกรนอีกวันนึงอาจจะปวดจากการติดยาอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังเรื่องการการใช้ยาแก้ปวดที่แบบว่ามีผลข้างเคียงในระยะยาวด้วยนะมีหลายสาเหตุนะ